Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
บ้า Happy birthday to you
Happy birthday to
ปักกลับ
you เดี๋ยว
ขอเค้ก
มอบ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 
เสร็จแล้วครับ
ใครบอก6 โมงอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ของขวัญ
ไอ้นี่6 โมง
พี่เนตพูดหน่อย
อันนี้อีก
พูดหน่อย อย่าเพิ่งแกะดิไปโอ้โห ไม่เซอร์ไพรส์เลย
ดูดิอะไร
ลูกบาสเหรอครับ
อะไรอ่ะขยะ
ไม่ใช่ ไอ้นี่มันเป็นของแถมเอาไว้อันนี้ไหมทุน
อ๋อ กลับขอนแก่น <laughs>
พี่ขอโทษ อะไรอ่ะงง
ซีดีครับ
DVD มินิคอน
มินิคอน
อ๋ออ๋อ
ทั้งอันเลย
เต็มตัดเต็ม
อัน นี้ของใครถ่ายครับ
ทางพวกเราไงเป็นของทางการอ่ะ
อันนี้เต็มอันนี้แบบชัดใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
แล้วก็อันนี้อันที่เป็นแบบ
แหม อันนี้ที่มันเป็น VTR ข้าง
อายอาย
ที่เป็น VTR อยู่ในงาน
หลัง
ถือนี่จะถ่ายรูปอ่ะ
พี่อาร์ตให้ถุงนั้นนาทีดิ
นั่นน่ะมาอ่านยกข้าม สามวิธี
หนึ่งสอง โอเค
สามวิธี
โอ้
ระวังไหลหลุดนะ
ครับ
กระเป๋าแอปเบลมากเลยอ่ะ
กระเป๋ามิที
เฟรมกลับไป ดูทั้งคืนแน่เลยอันเนี้ยชัดมาก
ครับไม่กล้าดูตัวเอง
พี่ยังไม่ได้ดูเลยนะ
ทำไมถึงจะไม่กล้าดูตัวเอง
ไม่หนักจัง
เปิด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 
ซีเรียสเหรอครับ
เปิดเลยเปิดเลย
โหไอ้นี่ทำยังกับพวกพี่ทำวิทยานิพนธ์นะ
เปิดเลยเปิดเลย
นี่คืออะไรครับผม โห
เย
โห
้
โอ้สวย
โชว์หน่อยเฟรมโชว์หน่อยเฟรม
พี่เนทไม่เห็นอวยพรเลยอะ
อ๋อรวมรูปภาพ
ใช่แล้ว
แล้วก็มีคำอวยพรด้วย
ผมกลัวเสียดายปะ
จะได้แล้วนะ
เดี๋ยวพี่อาร์ตผูกให้
แวบ
ดูเงียบจังเลย
ใช่ เอามีไปไหนล่ะ
อ้าวมี
สวัสดีครับพี่กลับแล้วครับ
อ้าวเมนพี่อาร์ตมาเอาไม่ใช่
อ๋อ
มี ไม่มีอะไร